ไป ออกมา ขออนุญาตจับแขนนะหากะลาไม่เจอ
เจอคนอย่างมึงนี่กูปวดหัวเลย มาแล้วองค์หญิง
นี่แอคซะด้วย
ยืนคึ้มมืดตึบเลย
คนไม่ใช่ฝน
ปากเสียไอ้ปากห้อย เจ้าไม่รู้หรือไงว่าเราเป็นใคร ไม่ทำความเคารพนบนอบ แต่เอาเถอะ เจ้าคงยังเด็กนัก เราจะไม่ถือสา เจ้านามใดกัน เปลวขยี
พูดจาไม่มีหางเสียง
เป็นธิดาเมืองใด ตองอู
นั่น
ธิดาตองอู
ไม่มีหางเสียง
เจ้าทำอะไรเป็นบ้าง ไม่เป็น เย็บปักถักร้อยเป็นไหม ไม่เป็น
อีจีนเมื่อกี้ยังเย็ดเป็นเลย
อีนั่นมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเรื่องพวกนั้น
เจ้าฟ้อนรำเป็นไหม ไม่เป็น งานบ้านงานเรือนละเป็นไหม ไม่เป็น
เป็นอะไรสักอย่าง
แล้วมึงทำอะไรเป็น
อะไรวะ
มาหนึ่งตัว ทวนหนึ่งเล่ม ยืนรอพวกข้าศึกอยู่กลางสนามรบ
พูดจังๆ
เก่งนะ ไอ้เมตตา
พระเจ้าค่ะ
จิกกะลาหัวไอ้เปลวขยีแล้วนะ
ไม่ต้องพะยะค่ะ
ทำไมนะลูก
ไอ้จิกกะลาหูอีกแล้ว กะลาอยู่ตรงไหนวะ
คนละอย่างกันอีบ้า เอาแล้ว ลาหูจะเสวยของดำแล้ว เอาแล้ว ลาหูฟันเหยินด้วย
ของดำอะไรเนี่ย เขาจะเสวยของบาป เพราะว่าผู้หญิงเป็นตัวบาป
เมตตา
พระเจ้าค่ะ
จงไปนำทวน มาให้เราชัยสุริยะ กับเปลวขยี เราต้องการที่จะประลองฝีมือกับนาง
ไปเร็วๆเข้า
เราขอ ตอบรับวลี เมื่อเปลวขยี แม่หล่อน
แล้วดู ฉันเชิงไว้ก่อน แล้วใช้ขั้นตอนก่อกวน
เราจะมาเลง แกล้งอวนตามคำชวน สำทับ
แม่เปลวขยี กำชับ แล้วจึงตอบรับคำชวน
เราก็เหมือนสิ่งยิ่งพยอง ขยับย่อง ยังย้าย
เปลวขยีเปรียบเหมือนเสือร้ายรักษาลวดลายงามล้น
เข้าตีทวนรองเชิงรัก เข้าตีตลบแทงตลอด
ระวังมือระวังมือ
แม่เปลวขี หนี รอดเลยใช้ ทวนสอดแทงสวน ฉันจะ เอาทวนสวนแทง
ชัยสุริยะได้แกล้งปล่อยทวน
เอาแล้วครับ
สำหรับฉากนี้ครับชมบทบาทนะครับจากผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามและก็น้องตุ่นเก้าครับ คืนนี้เราแสดงกันจบเรื่องหรือแสดงกันยันเลิก ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สำหรับหญิงที่มีนามว่าเปลวขยีผู้นี้ความสามารถเก่งกาจไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบเพลงทวน ไม่แพ้ชายอกสามศอกครับ ดูซิว่าเธอพลทะกับชัยสุริยะ เธอจะพบกับชัยชนะหรือว่าความพ่ายแพ้ครับพี่น้อง และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้น
เอาแล้ว โอ้โหเฮ้ย ระวังพระยาค่ะพระองค์ท่าน
เฮ้ย เอาเลยครับสมุดของเธอครับเฮ้ย เฮ้ย สร้างความโมโหกับดารณีครับ และแล้ว จึงได้ลงโทษ
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้เมตตา
ไปยัง
ยิงกะลาหัวไอ้เปลวขยีแล้วนะ
ไม่ต้องเรียก
ไม่ละลูก
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
กระหม่อมฉัน เลือกแป้งขยี้เรียกค่ะ
นี่ครับเอาแล้วครับเฮ้ย เก่งนักเลยนี่ครับพาไปหลังวัด
ปล่อยนะ
ไม่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านชายสุริยะชอบผู้หญิงซาดิส
นี่เรากำลังจะมีลูกสะใภ้แล้วใช่ไหม